สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนั่นแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับวันที่7งวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะสถิติย้อนหลังไปในที่5งวดติดนะครับหลัก10เด่น3 2ตัวนะหลักหน่วยเด่น3ตัวจับได้6ชุดนะพอได้ลุ้นเริ่มแรกเลยนะครับก็นี่แหละนะผลออก1 6 2 6ก็มา2 6ตรงๆถัดมาวันที่28นะครับผลออก6 8 4 5ก็มา4 5นะครับแล้วก็วันที่31ออกไป6 6 4 7ก็มา47ตรงๆ3งวดติดๆนะที่มาตรงๆแล้วก็นะครับวันที่2นะเดือนใหม่มาแล้วนะ60ออก06นะมาในตัวกลับนะมาตัวกลับก็ยังดีกว่าไม่มานะครับเพราะว่า6ชุดเท่านั้นแล้วก็ในวันที่4นะครับผลออก4 4 4 5มาทั้ง44แล้วก็45นะครับ5งวดติด ขอให้เข้าเป็น6งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในวันที่7มาดูขั้นตอนนะครับวิธีการทำงานวิธีการคำนวณของในสูตรนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงจะคำนวณยังไงจะคำนวณแบบไหนนะครับเนาะโอเคนะฮะมาหาในงวดนี้นะครับก็ไปเอางวดก่อนนะครับหาหลัก10เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสน หลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่5กับ7หลักหมื่นนะครับคูณด้วย3กับ5หลักพันนะครับคูณด้วย9หลักร้อยนะครับก็จะคูณด้วย7แล้วก็หลัก10นี่จะคูณด้วยเลขคงที่5ถัดไปก็เหมือนกัน หลักแสนนะครับหลักหมื่น หลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบหลักแสน นะครับหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ หลักแสนนะครับหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบ ก็จะเป็นในที่ใน5 7เอาให้มันตรงหลักนะฮะอย่าไปสลับหลักกันนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เข้านะครับ นะต้องให้ตรงหลักถูกหลักกันด้วยนะคูณหลักไหนงวดก่อนถัดมาก็คูณให้มันตรงหลักนะครับหาในหลัก10นะครับ0คูณ5ได้0 0คูณ7ได้0 1 3ได้3นะครับ1คูณ5ได้5 8 9เป็น72เนาะแล้วก็4 7นะครับ7 4 7เป็น28 5 5เป็น25ก็คูณกันแล้วนะครับก็จะจับมาบวกกันนะครับเนาะ จับมาบวกกันนะฮะก็จะได้นะครับในที่ใน2บวกกับ8เป็น0 5บวกกับ5เป็น10เหลือ3นะครับเนาะเหลือ3 0ในหลัก10จะลดแต้มนะครับจาก3ลดไปก็จะเป็น2แค่นี้ง่ายๆนะฮะได้ในหลัก10แล้วส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำ2หลักเท่านั้นนะฮะ หลัก10นี่คูณด้วย5กับ9หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่6ถัดไปก็เหมือนกันนะครับ5 9แล้วก็6 5 9 แล้วก็ 6 5 9 และก็ 6 หลัก 10 นะฮะแล้วก็หลักหน่วย หลัก 10 นะฮะแล้วก็หลักหน่วย นั่นแหละนะครับมันก็จะนะครับมาคูณนะ55เป็น25นะครับ59เป็น45นะครับ96นะ9คูณ6เป็น54จับบวกกัน5บวก5เป็น10นะเหลือ4ตัวเดียว ถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วฮะจะเพิ่มแต้ม ให้ได้เด่น3ตัว ก็จะเป็น4 5 6 1 2 3นี่ได้3ตัวพอดีออก2 6นะนี่2และนี่ก็6ถัดไปนะครับก็คงที่เหมือนเดิมนะฮะเหมือนในงวดที่แล้วนะ35เป็น15 37เป็น21 1 3ได้3 1 5ได้5 1คูณ9ได้9นะครับ6คูณ7 6 7นะฮะเป็น42นะครับ2 5เป็น10จับบวกกันตัวง่ายๆก่อนนะ5บวก5เป็น10 1บวกกันกับ9เป็น0เหลือ3บวกกันกับ2เป็น5ส่วนบอกลดแต้มไปเป็น4ในหลักหน่วยนะครับเนาะ2 5เป็น10นะฮะ9 2เป็น18 6คูณ6นะฮะเป็น36นะก็จะเหลือในที่ใน8บวกกันกับ6เป็น4เพิ่มแต้มไปเป็น5เป็น6 1 2 3ผลออก4 5นะฮะก็มาในที่ใน4 5ตรงๆ ถัดมานะครับเนาะ35เป็น15 37เป็น21นะครับ6 3นะครับ6คูณ3ได้18นะครับ6 5เป็น30 6 9นะครับเป็น54นะครับ ก็8คูณ7 8 7เป็น56นะฮะ4 5เป็น20นะครับก็จะเป็นในที่ใน4บวกกันกับ6เป็น0นะฮะ5บวกกันกับ1ก็จะเป็น6 6บวกกับ4 6บวกกับ8นะฮะเป็น14ก็จะลดแต้มไปก็ได้3นะฮะในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็4 5เป็น20 4คูณ9 4 9เป็น36นะครับ5 6 6 5เป็น30นะตรงนี้ก็จะเป็น6นะเพิ่มแต้มไปเป็น7แล้วก็8ผลออกนะครับ4 7ก็4 7นะตรงๆนั่นแหละนะครับถัดไปก็เหมือนเดิมนะฮะ5 5เป็น25นะครับ7 5 35 3 5เป็น15 5 5เป็น25 6 9 54 4 6คูณ7 6 7เป็น42เนาะ4 5 20 5บวก5เป็น10 5บวก5เป็น10เหลือ4บวกกันกับ2ได้6บอกลดแต้มไป หลักหน่วยนะครับ4 5 20 4 9เป็น36 7 6นะฮะเป็น42เนาะต่อจากบวกกัน6บวก2ได้8เพิ่มแต้มไปเป็น9เป็น0นะครับผลออก6006นะมา0มา60นะผลออก06ถัดไปนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ53เป็น15นะครับ73เป็น21นะครับ73เป็น21 75เป็น35นะครับ0คูณอะไรได้0 6คูณ7นะฮะ6 7เป็น42 0คูณอะไรได้0นะครับ5บวก5เป็น10นะครับ1บวกกับ1ได้2 2บวก2เป็น4ลดแต้มนะครับไปเป็น3ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะ0คูณอะไรได้0 0อะไรก็จะเป็น0นะฮะ9 6 9คูณ6 9 6นะครับเป็น54จะบวกกันนะครับเป็น4นะเพิ่มแต้มไปเป็น5แล้วก็6นะผลออก4 4 4 5ก็มาทั้ง4 4นะฮะแล้วก็4 5นะครับก็ทั้งบนทั้งล่างเลยตรงๆนะครับขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะฮะล่าสุดนะครับเนาะ55เป็น25 57เป็น35 0คูณเลยได้0นะครับ4คูณ9 4 9เป็น36เนาะ4คูณ7 4 7เป็น28นะครับ4 5เป็น20จะบวกกัน5บวก5เป็น10 6บวกกันกับ8เป็น14นะฮะลดแต้มไปก็จะเป็น3นะครับในที่ ในหลักหน่วยนะฮะ จะมาไหม4กับ3 4กับ3อีกแล้วเนาะ นะครับเราคูณผิดไหมเนี่ยไม่ผิดหรอกเนาะน่าจะถูกอยู่เนาะ ต่อไปนะครับในหลักหน่วยนะครับ4 5 20 4 9เป็น36 6 5 30ก็ได้6 7 8ได้แล้วนะครับเนาะล่าสุดเนี่ยฮะสำหรับในสูตรนี้นะฮะจับ6ชุดเนาะก็จะได้นะครับในที่ได้4 6 4 7 4 8 3 6 3 7แล้วก็38นะครับเนาะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะฮะงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะก็ลองนำไปลุ้นนำไปจับกันดูเด้อนะครับมาสลับในสูตรนี้นะฮะเนาะนี่แหละนะครับก็สถิตินะครับสถิติก็5งวดติดนะครับก็มาได้ ทั้งตัวตรงนะ26นี่ตัวตรงเลยนะฮะ26ก็มา26แล้วก็45ออกดูนะ45แล้วก็มา45มาบน แล้วก็47นะฮะก็47เนี่ยก็เป็นบน3งวดติดๆแล้วก็ ถัดมานะครับก็เป็นในตัวกลับ0660แล้วก็4445นะครับ ก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ขอให้ถูกอีกนะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดวันที่7นะครับเนาะและนี่ก็เป็นนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับ0020นะ ชื่อสูตรนะครับเนาะ ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะ นะครับนี่แหละนะครับสำหรับในสูตร0020นะฮะขอให้ถูกอีกเข้าอีกนะครับเป็นงวดที่6งวดติด7งวดติด8งวดติด9งวดติดขอให้เข้าเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ